สวัสดีครับผมเป็กปตททองทวีครับหรือเป็กกระเป๋าลิงกี้ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็ เดือน นิดๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสมบูรณ์ครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนเนี้ย
ครับผม ก็มีลูกช้างแล้วก็ปอเต่าแล้วก็พี่ยอดแวะเข้าไป
ตอนนี้เราอายุ
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรนพเดช
ครับผม
เคยต่อยกับน้องไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
ครับผม ก็ศึกษามาเรื่อย
เขามวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันเนี่ยเข่าฝีมือกันก็
แต่วันนี้ตัวใหญ่นะ
ครับผม
แล้ววางเกมวางแผนไงดี
ก็ค่อยๆเดินเบียดไปเรื่อยครับ
ตามสไตล์เรานะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยก็ไว้ดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ช่อง 7ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ดาวินชีครับ
ไปไงวันนั้น
โดนเตะขาน็อกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
114.5ครับ
วันนี้ต่อย
113
113นี่เวทเราไหม113เนี่ย
ครับผม
วันนั้นใหญ่ไปเหรอ
ใหญ่ครับใหญ่
วันนั้นเจอตัวใหญ่ก็เลยใหญ่น้ำหนักใหญ่ด้วยเนาะแต่นี้113 และขาเขินนี่วันนี้
ครับผม ไม่มีปัญหาครับ
ดีเรียบร้อยนะ
ครับผม
วันนี้คือเขามาแจ้งเกิดด้วย
ครับ
อย่างวันนี้113นี่สอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ขาดจุดสองครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายตัวนี้
ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดเอาชัยชนะนะ
ครับ ครับผม
คุมมากี่กิโล
5-6 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
100ไฟครับ
คนจังหวัด
ยโสครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก แฟนมวยชาวจังหวัดยโสครับช่วยฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อม
วันนี้ผมพร้อมแจ้งเกิดครับ
ขอโชคดีขอบคุณครับโอเค